อนุสาวรีย์หินนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงซามูไรสามคนจากตระกูลอากิมะไซโตที่เสียชีวิตในการโจมตีคามากูระเมื่อช่วงปลายสงครามเก็นโก คศ หนึ่งสามสามหนึ่งถึงหนึ่งสามสามสาม การโจมตีคามากุระในปี หนึ่งสามสามสาม นำโดยโยชิซาดะ นิตะ เสียชีวิต คศ หนึ่งสามสามแปด ผู้นำกองกำลังบุกโจมตีดินแดนต่างๆ เพื่อขับไล่ตระกูลโฮโจ ซึ่งเป็นผู้นำของรัฐบาลโชกุนคามากูลและฟื้นฟูการปกครองของจักรพรรดิโยชิซาดะเอาชนะตระกูลโฮโจในคามากุระในเดือนกรกฎาคม หนึ่งสามสามสาม โดยคำจารึกของอนุสาวรีย์หินเขียนว่า สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งสามสามสาม และเสร็จสมบูรณ์ในช่วงปลายสงครามของโยชิซาดะ การโจมตีคามากุระอธิบายไว้ในไทเฮกิ เรื่องเล่าสงครามซึ่งบรรยายถึงการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในศตวรรษที่ สิบสี่ ไทเฮกิบันทึกการเดินทัพของโยชิซาดะไปยังคามากุระและการต่อสู้ที่เกิดขึ้นระหว่างทางการต่อสู้ที่อธิบายไว้ในไทเฮกินั้นสอดคล้องกับวันที่และสถานที่ที่ซามูไรทั้งสามคนถูกบันทึกไว้ว่าเสียชีวิตในสนามรบเป็นผลให้อนุสาวรีย์หินนี้ให้ความน่าเชื่อถือกับเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในไทเฮกิและยกระดับมูลค่าในฐานะบันทึกทางประวัติศาสตร์ อนุสาวรีย์หินแห่งเกนโกเดิมสร้างขึ้นใกล้กับฮาจิโกยามะสุดทางทิศตะวันออกของเนินเขาไซยามะที่ครึ่งบนของอนุสาวรีย์หินมีบทสวดแห่งแสงสว่างถูกสลักไว้ด้วยตัวอักษรสันสกฤต ส่วนครึ่งล่างของอนุสาวรีย์หินได้ระบุชื่ออายุและสถานที่เสียชีวิตของซามูไรทั้ง สาม